สวัสดีค่ะ กิจกรรมประจำเดือนพฤศจิกายนมีกิจกรรมอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะคะ วันที่ 4 สำนักส่งเสริมการศึกษาและอาชีพ พร้อมด้วยนักศึกษาสาขาวิชาการจัดการ ได้ออกโรงทานงานทอดกฐิน ณ วัดทุ่งกง ตำบลโคกเคียน อำเภอเมือง โดยวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้บริการหลักสูตรการตำโรตี วันที่ 5 สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยจัดกิจกรรมสัมมนาหลังฝึกประสบการณ์วิชาชีพ เพื่อเป็นการนำเสนอผลการฝึกประสบการณ์วิชาชีพและแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเรียนรู้ที่ได้จากการฝึกงาน ณ ห้องประชุมปกากอง วันที่ 9 ประชุมอนุกรรมการวิชาการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสครั้งที่ 10/2566 โดยมีผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนเป็นประธาน อาจารย์มารินีกอลาลงพื้นที่เก็บรวบรวมฐานข้อมูลผู้สูงอายุของคนในชุมชนตำบลปะลุกาสาเมาะ ตำบลโคกเคียน เพื่อหาแนวทางในการส่งเสริมอาชีพนำไปสู่การสร้างรายได้แก่ผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2567 วันที่ 11 หน่วยจัดอำเภอสุไหงโกลกร่วมจัดนิทรรศการชุดแต่งกายมุสลิมในงานเมาลิดสัมพันธ์ และนักศึกษาหน่วยจัดอำเภอสุไหงโกลกได้เข้าร่วมกิจกรรมณอาคารรื่นอรุณเทศบาลเมืองสุไหงโกลก วันที่ 13 สำนักวิชาการลงพื้นที่ติดตามนักศึกษาสาขาเกษตรและการแปรรูป รับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ กิจกรรมการจัดการเรียนแบบบูรณาการ การเรียนการสอนกับการทำงานแบบวิว หรือการจัดการเรียนสลับกับการทำงาน ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดปัตตานี อำเภอหนองจิก และศูนย์วิจัยพัฒนาประมงน้ำจืดนราธิวาส ผู้อำนวยการมอบหมายให้บุคลากรกองงานกิจการพิเศษลงพื้นที่เพื่อหาข้อมูลและวางแผนดำเนินการปฏิบัติในการดำเนินโครงการส่งเสริมอาชีพกลุ่มผู้เปราะบางและเยาวชนพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ศูนย์อำเภอระแงะ อำเภอเจาะไอร้อง และโรงเรียนบ้านกูจิงลือปะ และโรงเรียนบ้านยานิงวันที่ 14 วันพระบิดาแห่งฝนหลวง วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสเข้าร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ประจำปี 2566 ณ ห้องประชุมจำลองศรีเลขา โรงเรียนนราธิวาส วันที่ 15 รองผู้อำนวยการลงพื้นที่ศึกษาบริบทของชุมชนและบริบทความยากจนของชุมชนในตำบลมะรือโบตก อำเภอระแงะ ในโครงการวิจัยรูปแบบการแก้ไขปัญหาความยากจน อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาสประชุมบุคลากรวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสครั้งที่ 11/2566 วันที่ 16 ผู้อำนวยการพร้อมด้วยบุคลากรร่วมต้อนรับผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานที่ 25 พร้อมบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เพื่อตรวจเยี่ยมและให้คำแนะนำและรับทราบปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติงานในศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 สำนักวิชาการนำนักศึกษาสาขาวิชาการเกษตรและการแปรรูป จัดกิจกรรมการแปรรูปแป้งจากเมล็ดทุเรียนจำปาดะและขนุน และผลิตภัณฑ์อาหารจากแป้งจากเมล็ดผลไม้ ซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมการหารายได้ระหว่างเรียน โดยมีดร.โรสลาวาตีโตแอเป็นวิทยากรในการบรรยายให้ความรู้ ณ ห้องปฏิบัติการแปรรูปอาหาร วันที่ 19 บุคลากรสำนักส่งเสริมการศึกษาและอาชีพ พร้อมด้วยหน่วยจัดการศึกษาอำเภอรือเสาะและนักศึกษาได้ออกโรงทานงานทอดกฐินสามัคคี ณ วัดไพโรจน์ประชาราม อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส และได้บริการวิชาการหลักสูตรการทำโรตี วันที่ 21 ประชุมคณะกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสครั้งที่ 11/2566 โดยมีนายธีระอัครมาศเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมทองอุไรระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 สาขาวิชาเกษตรและการแปรรูปจัดกิจกรรมฝึกประสบการณ์วิชาชีพ กิจกรรมการจัดการเรียนแบบบูรณาการการเรียนการสอนกับการทำงานแบบวิว ในรายวิชาการประมงทั่วไป และรายวิชาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดปัตตานี และศูนย์วิจัยและประมงน้ำจืดนราธิวาส วันที่ 22 ผู้อำนวยการพร้อมด้วยบุคลากรได้ร่วมหารือแนวทางการพัฒนาการศึกษาในจังหวัดนราธิวาสกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาส ณ ห้องประชุมทองอุไร ผู้อำนวยการและบุคลากรเข้าพบผู้อำนวยการโรงพยาบาลตากใบเพื่อศึกษาหารือการดำเนินงานการจัดทำหลักสูตรและการให้บริการด้านการแพทย์แผนไทยของศูนย์การเรียนรู้แพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ณ โรงพยาบาลตากใบ วันที่ 24 ผู้อำนวยการพร้อมด้วยบุคลากรได้เข้าพบนายณัสรุดดินเจตนรากุลผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียนซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์หลักสูตรนวดน้ำมันลังกาสุกะเพื่อปรึกษาหารือการดำเนินการจัดหลักสูตรและการให้บริการด้านการแพทย์แผนไทยของศูนย์การเรียนรู้แพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสวันที่ 26 วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสจัดสอบปลายภาคการศึกษาที่ 1/2566 ซึ่งสอบพร้อมกันทั้ง 3 หน่วยจัด คณะจากวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ได้เยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนและศูนย์ฝึกอาชีพของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสวันที่ 30 คณะกรรมการสภาและบุคลากรวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสร่วมบริจาค ในโครงการรวมน้ำใจต้านภัยหนาวครั้งที่ 11 กับโรงเรียนอัตตันกิยะอิสลามิยะเพื่อจัดซื้อเครื่องกันหนาวและเครื่องอุปโภคบริโภคแก่พี่น้องชาวเขาจังหวัดเชียงรายโดยมีว่าที่ร้อยโทดิลกสิริวัลลภสภาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสเป็นผู้แทนในการมอบณโรงเรียนอัตตันกิยะอิสลามิยะ ค่ะในช่วงเดือนพฤศจิกายนวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสก็มีข่าวดีที่น่าชื่นชมประกอบด้วย วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้รับรางวัลการนำเสนอผลงานวิจัยระดับดี ในงานประชุมวิชาการวิจัยสถาบันวิทยาลัยชุมชน โดยผู้วิจัยอาจารย์รชเลศ สกลวุฒิและอาจารย์ทวีบุญชวะเจริญ ในหัวข้อวิจัยโครงการศึกษาอัตลักษณ์ของชุมชน เพื่อนำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวกรณีศึกษาชุมชนท่องเที่ยววัดชนทราสิงเหอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสและขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งกับข้าราชการของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ประจำปี 2566 เนื่องในโอกาสพระราชทาน พระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 ประกอบด้วยนายยุทธนาพรหมณีผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสและนางสาวอุไรวรรณชินพงศ์ครูวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญค่ะและพบกันใหม่ในกิจกรรมประจำเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายแห่งปีพุทธศักราช 2566 นะคะ สวัสดีค่ะ